วิธีง่ายๆนะโยมจำไว้อย่างเดียวคิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจไว้อาณาปานสตินะพระองค์บอกเนี่ยอาณาปานสติเนี่ยคือกายยกตาสติคือตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตาถาคตคืออริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคลคือพรมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดดังนั้น การเจริญอาณาปานาสติเป็นสิ่งที่สําคัญมากเพราะพระองค์ตรัสอน,นิสงส์ไว้เยอะมากและเป็นมรรควิธีเดียวที่พระองค์เนี่ยมอบชื่อพระองค์ไว้ให้กับมรรควิธีนี้เลยคือเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตซึ่งพระองค์ไม่ได้มอบไว้กับอันอื่นและตัวนี้ยังเชื่อมไปสู่สติปัฏฐานสี่เพราะสติปัฏฐานสี่เนี่ยพระองค์อธิบายด้วยอาณาปานาสติดังนั้นสติปัฏฐานสี่กับอาณาปานาสติอันเดียวกันและพระองค์ยังตรัสว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พิกุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้อานาปานสติก็คือกายยคตาสติและสำคัญคือกายยคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมาตตชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ตราบใดถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายตราบนั้นโยมจะไม่ลืมอมะตะโยมจะได้อมะตะนั่นเองพระศาสดาทรงยืนยันกายยกตาสติเนี่ยไว้ด้วยบทพัฒนาเป็นอันมากเลยว่าชนเราใดบริโภคก,กายยกตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมะตะอันนี้ก็อันหนึ่งเห็นนะกายยกตาสติอันชนเราใดชอบใจแล้วอมะตะชื่อว่านชนเหล่านั้นชอบใจแล้ว ถ้าหลงลืมกายยคตาสิกก็คือหลงลืมอมตะถ้าไม่หลงลืมกายคตาสิกก็ไม่หลงลืมอมตะเนีย่ยอาจารย์บอกแง่มุมของอมตะเนี่ยไว้เป็นอำนาจด้วยกายยคตาสิเอาจิตอยู่กับกายให้ได้หลักการแค่นี้เพราะว่าที่ตั้งของจิตเนี่ยมันวนไปในสี่ธาตุวนไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารวนไปวนมาอย่างนี้เอามันมาตั้งไว้ที่ที่เดียวเอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งไว้ในกายแล้วจะเห็นสัจจกความจริงคือการเกิดขึ้นและการดับไป ว่าจิตนี้ก็ไม่ใช่ของเรามีการเกิดการดับรูปก็ไม่ใช่เวทนาก็เกิดดับสัญญาเกิดดับสังขารเกิดดับทุกอย่างเกิดดับหมดสิ่งที่เกิดดับเป็นอนัตตาเหมือนกับเนี่ยกระดาษเนี่ยพระองค์ถามว่ารูปเที่ยงไหมไม่เที่ยงพระเจ้าค่าคือแปรเปลี่ยนเสื่อมได้สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปวนเป็นธรรมดา ควรแล้วหรือที่จะเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราแต่ควรเห็นว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนสโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสัตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราการเห็นอนัตตาจะต้องเข้ามาสู่องค์ความรู้สามตัวนี้ efendim, คือเนตังมะมะเนสโสมัสมินะเมโสัตาสามอันนี้เป็นองค์ความรู้สูงสุดที่พู้เจ้าจัดเรียงลําดับไว้ ตั้งแต่เกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆดับอนัตตาแล้วเนตังมะมะเนโสมะสมิณมิโสวะตาเป็นการถอนอาหางการมะมะังการความถือว่าตัวเราของเรา